ที่ผมอัดคลิปตอนนี้นะครับ เวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็คือเพิ่งเปิดตัวเมื่อกี้เลย ผมก็ อัดเลย อัดคลิปเลยเพราะ สวัสดีครับผม Jimmy Karuter นะครับ วันนี้ ตื่นเต้นมากๆนะครับ ได้ เห็น ทาง Apple นะครับ เปิดตัว ผมไม่เรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับ <laughs> ถือว่าเรียกว่า โปรแกรมแล้วกันครับ Logic Pro นะครับสำหรับ iPad ใช่ไหมครับ ตัวนี้ เรามาดู ก่อนนะครับ ก่อนที่จะโหลด เหมือนกับ Logic ที่อยู่บน ตัว MacBook เลยนะครับแทบไม่ต่าง เดี๋ยวลองโหลดดูครับ ตัว Logic ตัวนี้นะครับ เหมือน จะต้องเสียรายเดือนนะครับ เดือนละ 199 บาทนะครับ แต่ว่าเดือนแรกนี่ใช้ฟรีไปก่อนนะครับ ใช้ฟรี 1 เดือน แล้วค่อย เสียตังค์นะครับ มา ลองโหลดดู โหลดเสร็จแล้ว มาลองเปิดดูครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ เปิดไปพร้อมกันเลย เข้าถึงไมโครโฟน Connect ฟรี 1 เดือน โอเค ปั๊บ อันนี้เขาจะให้เลือกนะครับว่าโปรที่เราจะเลือกเป็นแบบ 1 ปีหรือ 1 เดือนนะครับ อันนี้ผมเลือก 1 เดือนไว้ ไป นี่ครับ อันนี้ก็ขึ้นแล้วก็สแกนนิ้วไป ยกเลิกได้ตลอดนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ มาอันนี้ผมถือว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ยังไม่เคยใช้ อันนี้อะไร ดาวน์โหลด 3 แพ็ค โอเค มี Studio Instrument นะครับ ซ้ายมือ แล้วก็ Electronic Hip Hop โอเค ลองดูครับ กด New Track เลย อ๋อ นี่ครับ เลือกเหมือนกันเลยครับ มี MIDI MIDI คือ Software Instrument นะครับ แล้วก็อันที่ 2 เป็น Audio รับจาก ไมโครโฟน iPad ได้เลย อันนี้ Pattern Pattern คืออะไร Pattern ก็น่าจะเป็นของกลองนะครับ อันนี้ดำ อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมลอง กดที่ Pattern ดูนะครับ เลือกดูก่อน Pattern คืออะไร อ๋อ เป็นเหมือนตัวของ FL Studio นะครับ ถ้าใครเคยใช้ ก็จะ คุ้นหน้าคุ้นตา อันนี้แพ็คเรายังโหลดอยู่ อ๋อ นี่ไง โหลดอยู่ ขวามือบนนี่ครับ กำลังโหลดอยู่ โอเค เดี๋ยวลอง กดออกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขอลองลบ แท็กนี้ดูก่อนนะ ใช่ ผมรู้วิธีลบนะครับ คลิกที่รูป นี่ครับ เห็นไหมครับ คลิกที่รูปก็จะขึ้นมา delete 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 โอเค นี่ลองเพิ่ม audio ดูนะครับปึ๊บ audio นี้มันจะขึ้นนะลองกดตัว R ดูครับ กด record ดูอ๋อนี่รับเสียงลองอัดดูครับ ก็ดูนะ ไปที่เริ่มต้น เอาเขาออก สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ลองฟังดูครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ก็เป็นคุณภาพของ iPad นะครับ เสียงตาม iPad เลย เดี๋ยว เดี๋ยวลองเสียบ interface ดูนะครับ เสียบตัวของ interface เดี๋ยวผมให้ดูก่อนแป๊บนึง interface ผมใช้ตัวนี้ครับ เป็น Evo 8 นะครับ นี่สายผมเสียบอยู่กับ MacBook เดี๋ยวลองถอนมาเสียบที่ตัวนี่ตัว iPad ดูครับ นี่ตอนนี้ผมก็เสียบเข้ากับตัว iPad แล้ว แล้วก็ output ของเขาก็จะเป็น อ๋อ นี่ขึ้นมาแล้วครับ Evo 8 นะครับ 1 กับ 2 โอเค ทีนี้ผมลอง play ดู มันน่าจะต้องออกไปที่ลำโพงของผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองโยนไฟล์ของ MacBook นะครับ โยนไปเปิดที่ iPad ดู ทดลองดูครับ ทดลอง นี่ครับ ผมก็จะเอาไฟล์ที่ผมเพิ่งอัดไปเมื่อวานนี้ นี่ครับ ตัวโปรเจกต์ตัวนี้ ลอง AirDrop ไปที่ iPad นะครับ iPad ลอง play ดู
อยากจะไปเที่ยวเธอ
ตัวปลั๊กอินกลองยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวลองรอโหลดเสร็จก่อนแป๊บหนึ่ง
ถ้าคนหนึ่งใจอยากจะไป
แต่ว่าตัวของ mapping นะครับ mapping ก็จะยังไม่ตรงนะครับ เพราะว่านี่ลองดับเบิลคลิกเข้าไปแก้ไขดู edit show in editor ลองดูอ๋อโอเค ถือว่าหน้าตาเหมือนกันเลยกับตัวของ MacBook นะครับ ตัวเดียวกันเลยเมื่อกี้ผมลองขยับดูก่อน อันนี้อะไร อันนี้เห็นไหมครับ นี่ hi-hat ผมอยู่นี่ใน MacBook นะครับ แต่ว่าผมต้องย้ายอ๋อนี่คุมทำได้เลย แล้วก็ทำยังไง ย้ายได้ไหม หา hi-hat ก่อน hi-hat อยู่ที่ F sharp 1 ลองดูครับ ลองดูย้ายดูนะ เฮ้ย ได้เลยว่ะ ลองไปที่ F sharp 1 อันนี้ผมคลิกค้างแล้วนะครับ คลิกค้างแล้วก็ลองลากดูเลย F sharp 1 อยู่นี่ ลองเพลย์ดู ให้เห็นมาแล้ว เดี๋ยวลองฟังดูสักหน่อย
กำลังหาผู้ชายเขาพร้อมจะเป็นถ้าวันหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทองหล่อบอกเลยว่า
โอ้ แล้วไม่ช้าด้วยนะครับทุกคน
มองมาทางนี้ที่
สมแล้วที่เป็น ไม่เรียกว่าแอปอีกแล้ว ถือว่าเป็นโปรแกรมของ Apple เองที่ทำมานะครับ แล้วอันนี้ผมใช้iPad Air 5 นะครับ เป็นชิป M1 แล้วมันก็ ถือว่าลื่นระดับหนึ่งเลย อันนี้ที่ผมรีวิวนะครับ ก็จะเป็น สิ่งที่ผมใช้แล้วกันนะครับ ที่ผมใช้คร่าวๆ ส่วนมากผมจะไม่ได้ทำอะไรลึกมากนะครับ กับตัวของ Logic Pro ใน iPad เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะใช้แค่ Mix Master นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ ถ้าใช้อัดก็น่าจะใช้ MacBook เพราะว่า MacBook มันก็ยังถือว่าพกไปไหนมาไหนได้อยู่นะครับ ถ้าบางคนมี iMac หรือว่า Mac Pro ที่บ้าน ต้องการแบบเดินทางไปอัดเสียงที่อื่นก็น่าจะต้องพก iPad ไปได้ น่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่าสำหรับผมก็ มีไว้ก็ดีครับ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ใช้ขนาดนั้น ถ้าส่วนมากก็น่าจะอัดเสียงร้อง อัด cover ข้างนอกอะไรครับ น่าจะไม่ได้ทำงาน ผมเหมือนผมเห็นว่ามี ตัวของ คีย์บอร์ดใบ้นะครับ ในนี้เหมือนจะมีด้วย เว็บ MIDI คลิปนี่ไงปึ๊บ โห ทุกคน จบแล้ว จบแล้ว ตัวของ Logic Remote นะครับ ที่คุม Logic ของ MacBook นะครับ ผมเคยใช้อยู่เหมือนกัน ที่ผมอึ้งเลยนะครับ ก็คือ ส่งไฟล์จาก MacBook นะครับ ไฟล์ที่เราทำ ส่งมาแล้วก็มาเปิดใน iPad มาแก้ไขต่อนะครับ ผมว่าคุ้มนะ คุ้มคุ้มคุ้มสำหรับคนที่ มีแค่ iPad ไม่มี MacBook หรือว่า MacBook Pro หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่เป็น iMac อะไรเงี้ยครับที่บ้านก็สามารถใช้ได้เลย เดี๋ยวผมลองเขียน beat ดู ว่าหลายคนน่าจะต้องการเรื่องนี้ เขียน beat เดี๋ยวลองดู เมื่อกี้เราลองมาแล้ว เฮ้ย นี่มาละ เสียงมาละ ลองเพย์ดู นี่ครับ จบแล้ว ทำได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มนะครับ กับราคา 199 บาท สรุปนะครับ Logic Pro นะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปที่ ดีเลยนะครับ ที่อยู่บน iPad อ่ะสำหรับใครที่ อยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ Logic Pro นะครับ ที่อยู่บน iPad เนี่ย ลองคอมเมนต์มานะครับ ลอง สอบถามมาว่า มันอัดอันนี้ได้ไหมครับ เสียบแบบนั้นได้ไหม ต่อแบบนี้ได้ไหม เดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบให้ดูนะครับ ผม Jimmy Karuter ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ